สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเพทายเขมรดิบ ประดับด้วยเพทายแท้หนึ่งเม็ดขนาด สามจุดแปดสี่ กะรัตล้อมในเพชรเกสรรวม ศูนย์จุดสองแปด กะรัตตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม หกจุดห้าสอง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ ราคาเพียง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนงามพลอยดิบนะครับมากับราคาเบาๆราคาสวยๆครับเพียงแค่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ เพทายเม็ดยอดเป็นทรงโอวัลนะครับหรือว่าทรงไข่ครับเม็ดค่อนข้างใหญ่เม็ดนี้ สามจุดแปดสี่ กะรัตครับ ล้อมในเพชรเกสรนะครับให้มาไม่เยอะมากครับ ศูนย์จุดสองแปด กะรัตขาวเล่นไฟดีหมดครับ ส่วนตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค นะครับน้ำหนักแหวนค่อนข้างเยอะ หกจุดห้าสอง กรัมครับ มากับไซส์แหวน ห้าสิบสี่ สามารถเพิ่มหรือลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ กรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับประเมินราคาทำตามจริงนะครับเพิ่มไซส์แหวนช่าง jewelry แจ้งมาเท่าไหร่จ่ายจริงเท่านั้นครับ ให้ชมก้นพลอยนะครับ ก้นพลอยสวยงามดีหมดไม่บิ่นไม่แตกหักนะครับ อย่าวัดขนาดได้ชมนะครับเมื่อเทียบกับเลนส์สิบครับ วงนี้เป็นแหวนสินค้าราคาพิเศษนะครับราคาถูกมากนะครับการเพิ่มไซส์แหวนทำให้ฟรีไม่ไหวจริงๆนะครับกราบขออภัยล่วงหน้านะครับ วัดขนาดได้ชมทั้งสองด้านนะครับขนาดหน้าแหวนและขนาดหน้าพลอยนะครับ พลอยเม็ดใหญ่นะครับ วัดได้ชมทั้งสองด้านครับ สามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับเพชรออกได้พลอยออกได้นะครับยืนยันคำเดิมนะครับขายแต่ของแท้ของธรรมชาติหมดครับ ใบเซอร์เล็กห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ เป็นงานพลอยดิบสวยๆเม็ดใหญ่ๆครับเพทายถ้าไปเผาเก่านะครับจะเป็นพลอยสีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้าอ่อนๆนะครับประมาณนี้ครับส่วนงานพลอยดิบจะเป็นสีน้ำตาลแกมส้มแกมแดงเล็กน้อยสวยงามครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้และงานตัวเรือนทองคำครับวงนี้ใช้งานเบิดแล้วใส่เบิดแล้วนะครับขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับเพชรอยู่ครบพลอยอยู่ครบนะครับสินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปยินดีรับคืนได้หมดไม่มีปัญหาครับสามารถมัดจำติดจองนานได้ครับวงนี้ขอมัดจำเป็นแค่ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับจะเก็บสินค้าไว้ให้จ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ จะมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองต้องนัดล่วงหน้านะครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ